สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ ครัวลุงเด่น Family
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ไปยืนตากแดดทำไมเนี่ย
อ่า มี เอฟ ซี หลายคนบอกว่าลุงเด่น
ค่ะ
น้องฝ้ายรีวิวบ้านให้ดูหน่อย หลังจากที่เราต่อเติมเสร็จมา
อ๋อ
วันนี้ก็จะเป็นที่แรกช่องแรกครับ
ค่ะ
จะมารีวิวบ้านตัวเอง
<laughs>
คือแต่ว่าก่อนอื่นเลยขอเกริ่นไว้ก่อนนะ ไม่ใช่ว่ารีวิวบ้านตัวเองเหมือนจะมาอวดบ้านเลยอะไรอย่างนี้ไม่ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ไม่ใช่พอดีเอฟ
คืออุ๊ย
ซี หลายคนถามอยากเห็น
ครับ แล้วก็บ้านหลังนี้เราก็ เตรียมเก็บเงินเก็บทองมาเป็นสิบปีแล้วมั้ง ใช่ไหม
ประมาณนั้นค่ะ
อ่าไม่ใช่ว่าอยู่ดี แล้วก็เป็นบ้านหลังแรกของเรา ไม่ใช่ว่าอยู่ดีเรา อ่า มันจะมา มันจะได้มาง่าย มันก็ได้มาด้วยความยากลำบากเหมือนกันแหละ ตอนนี้ก็เสร็จเป็นอันเสร็จพิธีละนะ
ก็ อย่างก็ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงของเราสองคนนะเนาะเก็บเงินเก็บทอง
ครับ ก็เป็นสิบปีพี่น้องกว่าจะมีบ้านหลังแรกนี่มันไม่ใช่เรื่องธรรมดานะ
ค่ะ
ก็ใช้เวลาพอสมควรครับ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูมุมกว้างๆตรงนี้ก่อนนะครับ ก็เราต่อเติมเพิ่มขึ้นมาตรงนี้เห็นไหมก็
แล้วก็จะเป็น
ติดกับบ้านยายทันนะครับ นี่ก็คือบ้านบ้านยายทันเนาะ เมื่อก่อนก็อยู่บ้านยายทันนี่นะครับ ตอนนี้ยายทันก็แบ่งที่ให้เรา ตรงนี้มีเนื้อที่อยู่ประมาณแปดสิบแปดตารางวาครับนะเดี๋ยว
บ้านเรามีแปดสิบแปดใช่ไหม
อ่าเดี๋ยวขยับไปนิดนึง มีแปดสิบแปดตารางวานะครับ ก็พื้นที่ใช้สอยในบ้านตอนเราจะให้ผู้รับเหมาทำนี่คือไม่รวมกับต่อเติมด้านข้างนะครับ ก็มีอยู่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบตารางตารางเมตร นะครับ มีอยู่หนึ่งร้อยแปดสิบตารางเมตร ส่วนข้างในบ้านนะครับนะ แล้วก็ ที่เหลือเราก็จะมาต่อเติมเองใหม่หมดเลยนะครับ
หน้าบ้านที่เป็นเป็นสีดำๆนี่เราต่อเติมเองกับข้างหลังบ้านนะ
ครับ อ่า ก็ ในงบนี่มันก็บางทีเราก็จำไม่ค่อยจะได้เพราะว่าบางอย่างมันไม่ได้จดนะครับคือ
ใช่ใช่ใช่แฟนคลับถามหลายคนอยู่ว่าใช้งบประมาณเท่าไหร่
อ่า
ทั้งตัวบ้านอะไรอย่างเงี้ยมันมันบอก
พูดง่ายๆตัวบ้านเฉพาะไม่ต่อเติมมาตัวบ้านประมาณสัก สองสอง
สองล้าน
ประมาณสองล้านถ้วนๆเนี่ยนะครับ อ่า ไม่ไม่รวมต่อเติมนะครับ ต่อต่อเติมอีกประมาณสัก
ค่ะ
ห้าแสน อยู่ไหมห้าแสน
น่าจะไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่ค่ะ
มาต่อเติมทีละหน่อยทีละหน่อยเนาะนะครับ นี่ก็
ก็มันก็ต่อต่อเติมส่วนนี้แล้วก็ส่วนนี้แล้วก็ไปส่วนนั้นมันก็ใช้เงินไม่ได้ค่อยได้ได้ได้นี่แล้วก็
ครับ ครับ
ช่างให้
แล้วอย่างวัตถุดิบยังไม่ใช่วัตถุดิบ
สั่งของอะไร
<laughs> อย่างไอ ของบางอย่างเครื่องบางอย่างเราก็แล้วแต่ให้เราเลือกเงี้ยเนาะ
อย่างอย่างตรงนี้เหล็กถูก
ครับ
มาปีนี้ตรงนี้เหล็กแพงอะไรอย่างเงี้ย
อ่าครับ
มันก็บอกกันได้เนาะ
อ่า แล้วก็ ไหนเมื่อกี้พี่ไปดูบอลนี่ตรงนี้มาเดี๋ยวให้ดู
นี่นะคะ
อ่า ต้นไม้เรามาปลูกเองเนาะ แต่ตอนนี้ก็ตายไปหลายต้นแล้วพี่น้องเนี่ยไม่รู้ต้องจะแก้ยังไงนะครับ เป็นไซเกาหลี
ไม่ไม่แน่ใจว่าเป็นน้ำปูนหรือว่าเป็นเชื้อราเราก็ไม่รู้เนาะ
อืม ต้องถามพี่เคน อันนี้อย่างนี้มันเขียวๆอย่างนี้กำลังสวยเลย อยู่ดีเขาตอนระหว่างที่เขามาต่อเติมแล้วช่วงนั้นฝนมันตกหนัก มันก็เลยเหมือนมันจะตายอย่างนี้ครับ แล้วนี่เพิ่งทำเสร็จนะ เดี๋ยวต้องเอารถนาเรมาช่วยกันขนทรายพวกนี้ไปทิ้งก่อน เพิ่งทำเสร็จได้สองวันเอง ไปเดี๋ยวพา เอฟ ซี ไปดู ที่เราต่อเติมตรงไหนบ้างเนาะ ตรงนี้ก็ต่อเติมเพิ่มขึ้นมาคือตรงนี้แหละครับ ตรงตรงนี้หลังคานี้ เมื่อก่อนมันมีแค่ถึงเสาตรงนี้ แล้วตรงนี้มันก็เป็นหินเฉย
ที่แรกแล้วว่าจะทำสวนสวนหน้าบ้านแล้ว
ๆอ่า ทำไปทำมาไม่ work
มันไม่ได้
มันไม่ work แล้วก็พื้นที่มันใช้สอยมันน้อย พอ พอทำเสร็จเอ้ยรู้สึกกว้างแล้วก็ ดูดีขึ้น
เรามีมีมีที่อยู่เยอะอะไรด้วย
อ่า เดี๋ยวพาไปชมเนาะพาชม รอบบ้านก่อน นี่ตอนนี้ที่เราต่อเติมขึ้นก็คือ นี่มันดูนั่นรูใหม่ๆข้างหลังก่อน นี่คือเมื่อก่อนนี้ก็จะเป็น
ตัวนี้ก็จะเป็นปูนฉาบ
เทพื้นเป็นปูนเฉยๆแล้วมันขี้ตะไคร่น้ำเต็ม มันก็ดำ
เดี๋ยวแล้วก็
มันจะดำประมาณอย่างเงี้ย
ค่ะ
อันนี้ยังไม่ได้ทาสีใหม่ใหม่
มันทำความสะอาดไม่ไหวเพราะว่ามันช่วงหน้าฝนพอดี
ครับ อ่า ก็เลย จ้างเขามาปูกระเบื้องใหม่หมดไปซื้อกระเบื้องมาใหม่นะครับ ที่นี่บ้านนอกเรามันค่าปูกระเบื้องไม่แพงค่าแรงตารางเมตรละร้อยยี่สิบบาท
ร้อยยี่สิบบาท แล้วก็ทำสวยด้วยค่ะ
อ่าลุงลุงคนนี้
ปรับระดับปรับอะไรให้เรียบร้อยเลย
ครับ ก็บางช่างเอ้ยแล้วก็เมื่อก่อนตรงนี้ตอนที่เราทำบ้านเสร็จห้องน้ำนี่เขาเป็นห้องน้ำห้องน้ำข้างนอกนะครับ
ค่ะ
เมื่อก่อนนี่มันไม่มีตรงนี้ ไม่มีฝ้าตรงนี้ นี่เพิ่งไปทำให้เขาทำ
ก็ให้พี่เขามาให้พี่เขามาอ่าให้ช่างเข้ามาทำเพิ่มให้
ครับ ครับ แล้วนี่ก็เป็นประตูเข้าหลังบ้าน
ค่ะอันนี้เป็นห้องครัว
อ่า ครับ ห้องครัว
ห้องครัวนี่ก็ต่อเติมเองเนาะ
อ่าคือห้องครัวนี่จริงเข้าจากในบ้านนะครับ นี่เดี๋ยวก็ค่อยมาดูห้องครัว
จ้ะ
ไปเดี๋ยวไปดูข้างหน้าก่อนที่เราต่อเติมก่อน นี่ก็เป็นทางออกเวลา มีการมีงานมีกฐินมีผ้าป่ามีอะไรแล้วก็มาเข้าห้องน้ำข้างนอกได้ ถ้าคนมาเยอะ ที่ที่บ้านนี้มีกี่ห้องนอนนะ
ห้องนอนก็จะมีประมาณสี่ห้องนอนห้าห้องน้ำ
มีสี่ห้องนอน ห้าห้องน้ำบ้านนี้มี
เพราะว่าห้องน้ำอ่าเราเอาไว้ข้างนอก
ครับ แล้วก็ห้องนอนเราจริงๆที่จริงมันจะเป็นห้าห้องนอนนะครับ แต่ว่า เราผมกั้นห้องนอน
จ้ะ
ห้องนอนเราเนี่ยเป็นสองห้องนอน
ค่ะไว้ให้ลูกเด่นทำงานตอนกลางคืน
อ่า หรือว่าเวลาทะเลาะกันขี้เกียจดูคนเดียวเออไม่ใช่
เออ
<laughs> นี่ตอนนี้ต่อเติมเพิ่มสว่างเลยแล้วก็ติดไฟเข้ามาใหม่ ติดไฟเมื่อก่อนนี่มีไฟแค่สองหลอดตอนนี้ ตอนนี้มีเพิ่มเป็นสาม
ก็เพิ่งเสร็จได้สองวันเองนะเนาะ
สองวันนี่ครับ ตอนนี้ก็ดูดูเนี่ยลองดู ตรงนี้มันจะกว้าง เป็นลานแบบกว้างๆอย่างนี้ให้แบบ ทำอะไรก็ได้ตรงนี้เลยกว้างดีมากนะครับ
บางคนเล่นอะไรอะสเกิร์ตเก็ตอะไรนะเขาเล่น
สเก็ตบอร์ดอ่ะ
เออสเก็ตก็
อ่าถ้าไปดูฝั่งที่เราต่อเติมเพิ่มฝั่งนู้นหน่อย
ค่ะ
นะครับ นี่ค่าแรงต่อเติมล่าสุดเนี่ยตรงเนี้ยเขาคิดค่าแรงเท่าไหร่นะ
ค่าแรงก็ถูกนะหมื่นห้า
หมื่นห้าเอง
มือเหมาเหมาไม่ใช่ปูกระเบื้องนะคะ
อ่า
เหมาทำโครงหลังคาแล้วก็อ่าเทเทผนังเทพื้นขึ้นมาแล้วก็ทำร่องน้ำ
เทพื้น อ่า
แล้วก็ทำหลังคาด้านนี้อีกค่ะ
ไปดูไปดูหน่อย ก็มันออกมันค่าแรงมันก็ไม่แพงนะ ก็
ค่ะ
ก็ไม่แพงดีอ่ะ ก็หมื่นห้า
หมื่นห้า
นี่ประตูบ้านนี่เราก็ ช่างเอบ้านร่องหวายครับ นี่ประตูเท่าไหร่นะสามหมื่นเนาะ
ตัวนี้สามหมื่นห้าค่ะสามหมื่นห้า
ประตูแค่ประตูเพราะว่า
เป็นสแตนเลส
สแตนเลสและประตูบ้านที่ผมบ้านผมจะกว้างมาก คือกะว่าจะจอดรถสองคันนะแล้วเราก็ติด เอ่อประตูรีโมทตัวนี้หมื่นดีมากครับของ เอ่อนี่ เฮียอะไรนะประตูรั้วรีโมทเชียงรายครับพิมพ์เข้าไปใน Facebook เลยประตูประตูรั้วรีโมทเชียงรายบอกว่ามาจากลุงเด่นนะครับเนี่ย ช่างเดียว
ไม่แพงค่ะเนาะ
หมื่นหมื่นสี่เก้าร้อย
ใช่ค่ะ
คือกดรีโมทปุ๊บมันก็ลองลองเอารีโมทมากดดูหน่อยมีในรถ
อยู่ในรถ
เนี่ยในรถคันนี้ คือ คือถ้าเข็นอ่ะ มันยาวมากเลยครับถ้าเข็นอยู่บนเบาะมั้งอยู่บนเบาะ ถ้าเข็นเนี่ยมันจะเดี๋ยวมาเอากดในตรงนี้เลย ก่อนเราจะออกไปทำงานเราจะไปไหนแล้วก็จะกดรีโมท ครับ ถ้ามันใช้รีโมทเนี่ยเสียงมันจะไม่ไม่ดังมาก แต่ว่าถ้าเราเข็นเองเนี่ยมันจะดังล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 ง
เองนี่ดังข้างข้าง
อ่านี่ครับก็ มีเซ็นเซอร์แบบเวลาเดินผ่านแต่ตอนนี้เซ็นเซอร์เสีย ปิดอ่าปิดได้เลย
ที่เขาอ่าเอาไปเคลมให้อยู่ค่ะเซนเซอร์เพราะว่า
ครับ ของช่างเดียว
เราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรว่าถึงมันอาจจะตัด
แต่ดีนะผมว่าพี่ว่า หมื่นสี่เก้าร้อยพี่ว่าคุ้มนะ
ค่ะเขาบริการถึงที่เลยนะคะ
คือมันไกลได้เป็นสองร้อยเมตรนะครับสมมติเราขับรถมาก่อนจะถึงบ้านเราก็สั่งเปิดไว้รอเลยแล้วถึงเวลารถมา
อ่า อ่าหลังคาสีน้ำเงินด้วยค่ะ
อ่าอยู่บ้านน้องกล้วยนั่นแหละเปิดรีโมทมาก็จะเปิดประตูได้เลย นี่อ่า แล้วก็ส่วนไหนนะที่เราต่อเติมเพิ่ม
ก็จะเป็นที่ตากผ้า
ตรงนี้เมื่อก่อนตรงนี้ตรงนี้ก็ไปซื้อกระเบื้องมาใหม่ตรงนี้เมื่อก่อนลงจอดรถมีแค่มีแค่นี้ที่นี้ไม่ได้ปูกระเบื้อง
นี่นี่แล้วก็นี่ปูกระเบื้องไป
อ่านี่นี่ก็จะเป็นแค่เทปูนเฉยๆมันก็จะดำเหมือนอย่างนี้นะครับเนี่ย นี่
แล้วก็นี่เราต่อเติมเสร็จตรงนี้
แล้วก็ต่อเติมหลังคา
ไปจนสุดตรงนู้น
ไปจนสุดตรงนู้นเลยเมื่อก่อนไม่มีหลังคามันจะโล่งๆแล้วก็เราก็ไม่มีที่ตากผ้า น้องไฟก็เลยมาต่อเติมเพิ่มตรงนี้นะครับเห็นไหม
ก็ปูกระเบื้อง
นี่ปูกระเบื้องค่าปูกระเบื้องตรงนี้กับหน้าบ้านกับหลังบ้าน
กับหน้าบ้านกับอีกข้างบ้านค่ะ
เท่าไหร่
อ่าค่าแรง เจ็ดพันกว่า
แปดพันมั้ง
แปดพันเจ็ดพันกว่าค่ะ
เจ็ดโอ้เจ็ดถูกนะ
เจ็ดพันหกร้อยห้าสิบบาทก็เลยให้เขาเจ็ดพัน เอ่อให้เขาไปเจ็ดพัน
อ่า
แปดให้เขาไปเจ็ดพันแปดให้
อ๋อแล้วเรามีรางลินนี่เราไปซื้อเราต้องซื้อรางลินเพิ่มด้วย
ค่ะใส่ลังลินก็เหมาทั้งหมดสี่พัน
คือ รางลินสี่พัน
รอบบ้านค่ะ
รางลินสี่พันแล้วก็ปูกระเบื้องเนี่ยค่าแรงเจ็ดพันซื้อกระเบื้องประมาณสักหมื่นหนึ่ง
ค่ะให้ขนมคุณยายไปสองร้อย
อ่า อ่ะเดี๋ยวไปดูในบ้านต่อทีนี้ ตอนนี้ก็คือไม่น่าจะมีอะไรต้องต่อเติมแล้วเพราะมันหมดแล้วมันไม่มีพื้นที่เหลือละ
ไม่มีพื้นที่ให้ต่อเติมแล้วค่ะนอกจากจะจะทุบแล้วทำใหม่
เออแล้วตรงนี้ที่แรกว่าอยากได้ให้รถมาจอดสองคันไงมันไม่มีที่จอดรถครับตอนนี้ก็
ที่จริงถ้าชิดก็ได้อยู่สองคัน
อืม
แต่ก็ไม่เป็นไรอย่างเราจอดบ้าน
แต่ประตูประตูหน้าบ้านเนี่ยยาวห้ากว้างห้าจุดห้าเมตรเนี่ยคือเอามือเข็นไม่ไหวครับเชื่อเลยว่า สาวอยู่นั่นแหละทั้งคืนเลย อ่าไปดูห้องครัวแล้วก่อนเนาะ นี่อัปเดต อัปเดตให้เพื่อนๆได้เห็นสำหรับคนที่เป็นแรงบันดาลใจให้เพื่อนๆหลายๆคน
ก็ครั้งแรกนะคะไม่ก็ ใช่ค่ะแต่ก็ไม่ได้ว่าเราจะอยากจะเอ่อ
มาโชว์อะไรอย่างนี้นะ
อวดหรือว่าอะไรนะคะแต่ก็แฟนแฟนคลับหลายท่านที่เขาเขาเขาติดตามเขาก็อยากเห็นเพราะไม่เคยเห็นเต็มเต็มเลย
ครับครับ
ก็อาจจะพามาดูครั้ง
จ้า
ที่แรกเลย
นี่บ้านลุงเด่นนี่มีมุมโปรดนะสำหรับผมว่ามันเป็น ความ ความคิดความฝันของผู้ชายหลายๆคนว่ามีบ้านแล้วอยากจะมี ตรงเนี้ยเดี๋ยวผมพาไปดูอันนี้เป็น และอีกอย่างหนึ่งบ้านหลังนี้คือผมกับน้องฝ้ายนี่ออกแบบเองกันทั้งหมด คือตอนเราจะไปจ้างผู้รับเหมาเนี่ยเราก็ ไปนั่งเอาคอมพิวเตอร์เขียนกับเขาเลยว่าอยากได้ห้องนอนเป็นอย่างนี้อยากให้บันไดขึ้นทางนี้อยากให้ห้องนอนเป็นอย่างนี้ห้องน้ำเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยคือจะออกแบบกันเองทั้งหมดเลย ครับผู้ผู้รับเหมาเขาก็ให้ให้เขียนเขียนแบบให้เลยว่าจะเอา ยังไงยังไง
ก็เขาก็เอาตัวอย่างบ้านมาให้ดูก่อนแล้วก็
อ่า ครับ
พอเราได้ตัวอย่างบ้านแล้วเราชอบสไตล์นี้เราแต่ว่าเราไม่เอาแบบไม่เอาแบบข้างในตามเขา
ครับอย่างตรงนี้ island เขาเรียก island อะไรเงี้ยตรงเนี้ยน้องฝ้ายก็เป็นคนเลือกเองปกติห้องครัวจะไม่มีตรงนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
ก็ ฝ้ายบอกอยากได้ตรงนี้ก็
ได้เมื่อก่อนเราไม่ยังไม่ได้ต่อเติมครัวตรงนั้นก็คิดว่าจะให้ลุงเด่นทำลาบอะไรอย่างนี้
อ่าไม่ต้องไปนั่งไม่ต้องไปปูเสื่อ
ค่ะ
ราบกับพื้นราบตรงนี้ได้เลยนะครับ
ค่ะ นี้ได้เลยแต่ตอนนี้ไม่ใช่ทำแล้ว ดีไซน์มาเป็นที่นั่งกินข้าว
กินข้าวแต่ที่นั่งกินข้าวก็ข้อเสียคือไม่มีที่
ค่ะ
ไม่มีที่หัวเข่าใส่ เวลานั่งหัวเข่าจะติดตรงนี้เพราะมันเป็นเก๊ะ เก็บของเขาไม่ได้ออกแบบมันเป็นโต๊ะกับข้าวอ่ะ
ค่ะ
นี่ก็เป็น
ตรงนี้ก็ทำกับข้าว
ทำกับข้าวอันนี้ครัวฝรั่ง
ใช่ค่ะ
ครัวไทยครัวฝรั่งนะครับ
ก็น้อยมากที่จะมาทำตรงนี้
นี่ ใช่ใช่ เพราะว่าที่แรกที่แรกเราจะไม่ทำครัวข้างหลังนะแต่พี่เคนบอกลุงเด่นแล้วไม่มีครัวครัวไทยเหรอ
อ่าที่พี่เคนบอกว่าถ้าทำอย่างนี้กลิ่นฟุ้งเต็มบ้าน
อ่าลุงเด่นจะมาผัดต้มผัดแกงทอดในบ้านนี่คงจะเหม็นมากคงจะไม่ work เราก็เลย
ก็เลยเสียสละคำพูดพี่เคน
อ่า
ลงทุนต่อเติม
ต่อเติมข้างหลังนี่เป็นห้องพอเดินไปนี่ก็เป็นห้องครัวอยู่หลังบ้านครับ นี่ ที่เราเดินเข้ามาเมื่อกี้นี่ก็เป็นเป็นครัวไทย
ค่ะก็ ครัวไทยก็
ใช้ได้เต็มที่
<laughs> ลกๆหน่อยนะคะ
เอออ่ะ
ก็จะลกๆตามสไตล์ลุงเด่น
นี่ก็เก็บถ้วยเก็บช้อน
ค่ะ
นี่แล้วก็ข้างหลังนี่มีโต๊ะกินข้าวอีกที่หนึ่ง
ก็แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นที่น้องฝ้ายทำงานแพ็คแพ็คของให้ลูกค้า
อ่า นี่ก็มีตู้ชงตู้แช่ผมก็ไปดูเปิดดูตู้แช่พี่หน่อย
ก็
กับข้าวกับปลา
อ๋อเต็มเอียดค่ะ
อันนี้ไปฝากจะทันอีกครึ่งหนึ่งเมื่อกี้นี่
พูดนะ บ่มีที่เทียนแล้ว
เต็ม แล้วนี่ก็จะเป็นโรงงานเล็กๆของเราคือเอ่อที่แพ็คดีวัวส่งให้ลูกค้า
แพ็คตีวัวใส่กรอก
นะครับเดี๋ยวอ้อมไปดูข้างหลังนิดนึง ข้างหลังนี้ก็จะเป็นทะลุไปลงจอดรถมีประตู
ก็ก็จะเป็นที่ซักผ้า
อ่าเป็นเครื่องซักผ้าเป็นที่เก็บรองเท้าเก่าๆของน้องฝ้ายก็เก็บไว้ตรงนี้
ซักผ้า
แล้วก็ออกไปทางนู้น ออกไปได้เท่านี้แล้ว
โอ้ยลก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 ตายถอยถอยถอย
เอ้ ไป ไปเดี๋ยวไปดู ในนอกจากจะมีห้องครัวแล้วก็เขาเรียกอะไรต่อเขาเรียกว่าห้องอะไรนะ
ก็จะเป็นที่ที่จริง ที่จริงเราพับเป็นที่ห้องเก็บกินข้าวตอนนี้ก็จะเป็นที่เมื่อก่อนมีห้องครัวตรงนี้เปิดมาตรงนี้ก็จะเป็น
อ่า นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเปิดเดี๋ยวเพิ่งเปิดเดี๋ยวเพิ่งเปิดเดี๋ยวมันเดี๋ยวพี่เกียจเซ็นเซอร์เดี๋ยวเธอขยับหน่อยนึงปิดหน่อยนึงตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะกินข้าวข้างในนะครับแล้วที่นู้นก็จะเป็นเดี๋ยวอย่าเพิ่งเปิดประตูใจเย็นๆสิ
อ่า ไม่ได้เปิดก็มันไหล
คือข้างในนั้นก็จะคือจะเป็นผมไม่อยากไปถ่ายใกล้เพราะมันอาจจะไม่ดีมันจะเป็นบาร์ส่วนตัวลุงเด่นที่บอกว่าผู้ชายหลายๆคนอยากจะมีตรงนี้ดูไกลๆนี่นี่อาจจะมีอยากจะมีบาร์ส่วนตัว ยังไม่เคยถ่ายบาร์ตรงนี้ให้ใครเห็นเลยนะนะครับเป็นบาร์ส่วนตัวแบบ เพื่อนฝูงมาหรือว่านั่งกินคนเดียวอยากได้อารมณ์แบบ อ่ะเปิดเลยเดี๋ยวพี่จะเซ็นเซอร์เอา นี่ครับสู้ นี่เข้าไป
อ่าก็
อ่า ตอนนี้จะเป็นโต๊ะกินข้าว
เด่นก็เอาโต๊ะกับข้าวเป็นที่ทำงาน
แต่ส่วนมาก ไม่เคยได้มานั่งกินข้าวตรงนี้เลย
ไม่ค่อยได้มานั่ง
ลุงเด่นก็จะเอาโต๊ะอาหารเป็นโต๊ะทำงานไปซะ
โต๊ะทำงานโรงเรียน
ส่วนมากเราไปกินข้างนอกกันไงไปกินในสวนในครัวในอันนี้ไปแล้วนี่ก็จะเป็น อ่าเขาเรียกอะไร โต๊ะกินข้าวแต่ส่วนมากตอนนี้ลุงเด่นจะทำงานตรงนี้เปิดแอร์เปิดทีวีดูหนังฟังเพลงตรงนี้ครับก็เป็นบาร์ส่วนตัว
ค่ะ
นี่ นะครับก็เนี่ยเป็นส่วนตัวมีถังน้ำแข็งมีทุกอย่างครบจบในที่เดียว แล้วก็ เราก็อันนี้เราก็ออกแบบเองให้ช่างมาติดกระจกบานใหญ่
ค่ะ
คือกั้นแอร์ว่างั้นอ่ะ
กั้นกั้นระหว่างที่กินข้าวกับที่นั่งดูทีวี
ครับ คือห้องห้องนี้จะมีแอร์
ค่ะ
แต่ว่าห้องห้องรับแขกตรงนี้จะไม่มีแอร์รับเปิดประตูไปดูเลยทีนี้ ชูห้องนี้มันใหญ่ถ้าติดแอร์ก็ประมาณสักสองหมื่นสามหมื่น บี ที ยู มั้งตัวนี้ก็เป็นห้อง ห้องรับแขกข้างล่างนะมีมีเครื่องนวดมี
ก็ก็นั่ง
ดูหนังฟังเพลงกันไปนะครับมีทีวีมีพัดลมแต่ห้องนี้ไม่มีแอร์นะครับเพราะว่ามันใหญ่แล้วมัน
จริงตรงนี้ว่าเดี๋ยวเก็บตังค์อีกสักหน่อยอยากจะให้ตรงนี้เป็นที่ทำงานกับที่เรียนหนังสือปองคุณ
อ่า
จะทำโต๊ะเรียนหนังสือให้ปองคุณ
อ่าครับ แล้วข้างล่างนี่ก็มีห้องน้ำเอาเปิดดูหน่อยห้องน้ำที่นี่มีห้าห้องนะครับทุกห้องมีห้องน้ำ
ห้องน้ำ
แต่ห้องน้ำอาจจะไม่ใหญ่นะครับก็เป็นห้องน้ำเล็กๆอ่า ก็
ก็ถ้าใครมาแล้วก็สะดวกก็เข้าตรงนี้ก็ได้ก็อยู่นั่งได้
อ่าอันนี้ห้องน้ำส่วนกลาง
ส่วนกลาง
ครับแล้วก็ ห้องนี่ก็เป็นห้องรับแขก
อันนี้ก็จะเป็นห้องรับแขก ให้ให้แบบเขาเรียกว่าอะไร
อ่า
นี่ก็
เปิดไฟให้หมดเลยสินี่ก็เปิดแล้ว นี่เป็นห้องรับแขกแต่ว่าเรายังไม่มีเงินซื้อเตียงกับซื้อ ซื้อเตียงกับซื้อที่นอน
ก็ ก็ก็ต้องทยอยทยอย
ครับในห้องรับแขกก็จะมีห้องน้ำเหมือนเดิม
อ่า
นี่ก็เป็นห้องห้องห้องรับแขกนะครับแล้วก็ ตัวนี้ก็เป็นห้อง
ก็ติดแอร์ให้เรียบร้อยแล้ว
ติดแอร์เรียบร้อยติดแอร์ให้เรียบร้อย
แต่ว่าเหลือเหลือที่นอน
ที่นอน
ค่ะเหลือที่นอนกับอ่าตู้เก็บผ้า
ครับ อ่าถ้ามีคน ถ้าพี่เคนเห็นว่าอ๋อพี่ห้องนี้พี่จองเนี่ยพี่เคนก็จะซื้อมาให้เองแหละ
ค่ะ อ่า จ้าถ้าพี่เคนจองนะเคนจะติดจองให้เลยนะคะ
เออ
จองพี่เคนอ่ะ
เออ
แล้วแต่ค่ะจะซื้ออะไรใส่ก็
ถ้าไม่ซื้ออะไรมาก็นอนกับปูพื้นไปก่อน
<laughs> หรือจะเสือเสือหมอนกับมือไออะไรนะ
เออ เสียพื้นนอนไป
หมอนอ่า
ไปแล้วนี่ไปดูชั้นสองขึ้นไปเปิดไฟหน่อยนะครับก็เป็นชั้นสองขึ้นเป็นห้องนอนครับทีนี้ ก็หลังจากน้ำท่วมรอบก่อนยังไม่ได้รีวิวก็เลยอยากจะมารีวิวให้เพื่อนได้เห็นตรงนี้ม่านตรงนี้เขาเปิดแสงได้นะทำไมเธอไม่เปิดแสงเนี่ย
โอ้ยของ
อะไร
โอ้ยมีแมวมีแมวหนึ่งตัว
นี่แล้วก็นี่เป็นชั้นสองเออเปิดแสงหน่อย นี่ก็เป็นชั้นสองอันนี้อีกห้องหนึ่งจะเป็นห้องนอนรับแขกก็ได้แต่ว่าทุกตอนนี้มันกลายมาเป็น
ห้องเก็บของห้องเก็บผ้า
ห้องเก็บของ ห้องเก็บของห้องรีดผ้าเสื้อผ้าโรงเรียนเสื้อผ้าน้องฝ้ายก็จะอยู่ตรงนี้แหละ
ห้องเก็บของ ก็ยังไม่มีตู้ซื้อใส่ที่จริงจะ built-in ก็ไม่มีตังค์แล้วหมด
ครับ อ่าแล้วนี่ห้องปองคุณ
ค่ะมีห้องพี่ปองคุณปองคุณกับยายจะมานอนด้วยกัน
อ่า
ตอน
แต่แต่ห้องนี้ไม่มีห้องน้ำนะครับแต่ห้องห้องปองคุณนี่มีห้องน้ำในตัว
ค่ะ มีห้องปองคุณ
ครับ นี่ห้องน้ำห้องปองคุณ ครับ อาบน้ำแต่งตัวแล้วก็ นี่ก็ซื้อตู้เสื้อผ้าอะไรมาให้ปองคุณละติดแอร์อะไรให้พร้อมแต่ปองคุณก็ไม่ยอมนอนทุกวันนี้ยังนอนกับพ่อกับแม่อยู่
กับพ่อกับแม่ถ้าถ้าไม่นอนกับพ่อกับแม่ก็ต้องให้ยายมานอนเป็นเพื่อน
อ่าเขาก็นี่เขาก็จะนอนห้องปองคุณ
ค่ะ ยายกับหลานนอนด้วยกัน
ครับอ่ะเดี๋ยวไปดูห้องเราหน่อย ไม่ได้คุยกันไปก่อนนะอยู่ดีก็ถ่ายเลยนะ
ใช่ค่ะก็ไม่รู้ว่าจะเจออะไรนะ
เออ
แต่
อ่าอันนี้อันนี้เป็นห้องนอนลุงเด่นครับนี่ครับ
เดี๋ยวนี้ก็อ่ะอยากรีวิวก็รีวิวก็จะ
นี่ คือ
ประมาณนี้แหละ
ตอน นี้ห้องพอห้องนอนลุงเด่นจะทำคล้ายๆกับห้องบ้านพี่เคนเดินเข้ามาเดี๋ยวเราจะทำประตูตรงนี้นี่คือ ห้องนอนเราเป็นห้องนอนแฝดว่างั้นเถอะมันก็จะเป็นห้องนอนแฝดนี้เข้ามา
แต่ว่าตอนนี้ก็ ยังไม่ได้ซื้อชั้นเก็บเอกที่เขาเรียกว่าอะไรพระเนาะ
อ่าแล้วข้างบนนี้ก็บิวเรียบร้อยแล้ว
ก็ดูไว้ค่ะ ก็จะตรงนี้ก็จะเป็นห้องพระด้วย
เดี๋ยวเปิดเปิดหน้าต่างให้ดูหน่อย นี่เป็นห้องพระนะครับ นี่วิวเดินออกมาที่แรกผมจะเป็นห้องทำงานผมนี่แหละ
อืมก็จะเห็นวิว
นี่ครับ ดูวิวดอยพระบาท
รอยพระบาทอะไรแบบ
อ่า
อ่ะเปิด
ข้างบนผมก็ติดโซลาร์เซลล์ที่บ้านนี่ใช้ไฟหลายหลังครับนู่นบ้านหลังนู้นก็ติดให้เรียบร้อยแล้วนั่นอ่ะ ก็วิวสวยๆเลยครับนั่งทำงานอยู่ก็
อ่าโอ้ยลมเย็นเลยอ่ะเย็น
ฮะ นี่
ลมเย็นอ่ะ
ครับ แต่ตอนนี้เราข้อเสียผมยังไม่ได้ติดกระจกตรงนี้ข้อเสียคือ
แอร์มา
อ่าแอร์เราไม่เคยได้ตัดเลยครับคือ ถ้าเปิดกลางคืนเนี่ยคือมันเย็นมาถึงห้องนี้แล้วก็ มันไม่ได้ตัด อ่าแล้วมาดูนี่นี่เป็นห้องนอนห้องนอนห้องนอนลุงเด่นครับก็จะมีทีวี
ห้องนอนน้องเด็กก็จะลุกๆไปอันนี้ก็ลูกชายยังเป็นลูกแง่แง่ก็นอนด้วยกันก็ขยาย
เนี่ย ก็มานอนด้วยกัน นี่ข้อเสียของเราคือเราเราติดแอร์จริงแต่ว่าเราเขาเรียกว่าอะไร อ่าเราไม่ได้กั้นตัวนี้แอร์มันก็มาห้องนี้
ค่ะแล้วก็ตรงนี้มันก็เป็นอะไรนะ
ห้องแต่งตัวห้องน้ำ
ห้องแต่งตัวห้องน้ำแล้วก็อ่าที่จริงเราจะซื้อไอ้ม่านติดติดติดแอร์ค่ะกันแอร์เนาะ
เปิดไฟสิ ม่าน ม่านกันอ่า เปิดไฟ
แล้วตรงนี้ก็จะเป็นอะไรนะ ตรงนี้ก็จะเป็นประตู
นะครับ นี่ก็เป็นห้องแต่งตัว
ค่ะ
นะ นี่แหละ
เป็นห้องแต่งตัว
เออห้องแต่งตัวลุงเด่น
เดี๋ยวแต่งตัวลุงเด่น
เออ ห้องแต่งตัวนิดๆหน่อยๆแล้วก็นี่ก็เป็นห้องน้ำจากห้องกลางคืนก็มาเข้าห้องน้ำตรงนี้ได้ก็มาอาบน้ำแปรงฟันตรงนี้ห้องนี้แหละครับนี่ แล้วก็ห้องนอนเราก็ สามารถจะออกไปดาดฟ้าได้
ค่ะ
ที่น้ำท่วมห้องบ้านเราแหละ
ก็เออไม่ค่อยได้ออกมา
อ่า
ก็
เดินออกมาก็จะเป็นอย่างนี้พี่น้อง นี่ก็เป็นวิวแบบสวยเลยแหละ ที่บ้านโรงเรียนก็ติดโซลาร์เซลล์
ที่จริง เมื่อก่อนที่ร้านที่ถ้าเรายังไม่ได้เจาะน้ำตรงนี้นะ บอกลุงเด่นแล้วจะขอตามลุงเด่นทำตรงนี้ขึ้นแล้วก็ใส่หลังคาไปเลย
จะขอตังค์พี่แต่เงินอยู่ที่เธอเนี่ยนะ ตอนนี้นาเล่ก็มาช่วยเจาะให้ครับตรงนี้ก็
อ่านะเลยทำให้นะคะตรงนี้
แต่อีกหน่อยนึงพูดถึงว่าตรงนี้มาทำเป็นห้องอะไรก็ได้นะถ้าทำต่อหลังคาเพิ่มตรงนี้ครับก็ก็สามารถที่จะทำอะไรได้หลายๆอย่างตรงนี้มันก็
ก็
พื้นที่ใช้สอย มานั่งกินกาแฟกาแฟตอนเช้านี่มันแดดเดี๋ยวหน้าหนาวอ่ะ หน้าหนาวมันจะร้อนแล้วก็พระอาทิตย์ขึ้นฝั่งนี้ครับพระอาทิตย์ขึ้นฝั่งนี้เราก็มานั่งพิงแดดนั่งชมวิวดอยพระบาท ก็สวย
สวยสวยอยู่
อ่าไป
รอด
อืมก็ นี่แหละครับก็
ก็ ลกๆหน่อยนะ <laughs> ไม่ได้เตรียมกันนะไม่ได้
ประมาณอย่างนี้แหละก็คือเป็น อ่า
ก็ประมาณนี้แหละค่ะ
นี่อ่าผมจะไปซื้อไฟนี่ใส่ใหม่อยู่คือเขาเรียกอะไร อ่าฝ้าหลุมเนี่ยคือ
อ๋อสาย สายมันขาดแล้วค่ะ
มันมันเป็นมันเป็น ไฟไม่ค่อยจะดี คือต้องซื้อมาเส้นใหม่มาใส่เหมือนที่บาร์พี่มันเสียไปได้เห็นไหม
อืม อ้าวเรานึกว่าเขาแต่งให้มันเป็นอย่างนี้
ไม่ไม่เอาเธอจำไม่ได้แล้วเมื่อก่อนมันจะเป็นสีส้มทั้งคันเลยตอนนี้มันเริ่มขาดขาดไปแต่มันเนี้ยมันมันแค่เสียบปลั๊กเฉยๆเราไปซื้อมาวัดขนาดนะว่ากี่เมตรแล้วก็เสียบปลั๊ก
ไม่ใช่เหรอ อื
นะครับ
มเป็นสายใช่ไหม
อ่า นี่ก็เป็น
เราก็นึกว่าให้เป็นหลุมจ๊อกกระแจ๊กกระจ๊อกอย่างนี้
โอ้ย ไป
โอเคค่ะ
อ่านี่ก็ เป็น บ้านที่เราอัปเดตล่าสุดละคือไม่มีการต่อเติมเพิ่มแล้วเพราะว่ามัน
มัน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 ไม่มีมันหนึ่งมันไม่มีตังค์แล้วสองมันไม่มีจะให้ตัดเต็มแล้ว
อ่า อ่ามันก็มันก็โอเคละอยู่กันไปแบบนี้แหละครับทีนี้
ค่ะ มา
ก็
ก็ ก็ใช้ชีวิตก็ไม่ได้หรูหราอะไรฟุ่มเฟือยอะไรมากค่ะแล้วก็เก็บตังค์ทำงานแล้วก็ค่อยๆสะสม
อืม ครับ อ่า
สะสมออกมาได้ตรงนั้นตรงนี้หน่อยอะค่ะ
ครับ
ก็
ก็เป็นกำลังใจให้หลายๆคนที่ก็มีความอุ้ยไฟดับอ่ะ
น่าจะนะคะไฟดับหรือว่าอะไร หรือไฟตัดอ่าใช่ใช่ไฟดับค่ะ
อ๋อไฟดับ ครับ
ก็
ก็
อ่าอ่าพี่พี่ป้าป้านะอาท่านไหนที่แบบยังเหมือนกับว่า อยากทำบ้านของลุงเดนหรือว่าอะไรก็ ขอให้เป็นกำลังใจให้นะคะ
ครับ ก็เป็นความฝันของหลายๆคนนั่นแหละเหมือนกับเราเราก็ฝันมาเป็นสิบปีนะ
ค่ะ ก็อยู่ด้วยกันก็ตั้งใจเก็บตังค์มาตลอดค่ะก็
ครับ
คิดว่า คำว่าครอบครัวก็ต้องมีบ้านเป็นของตัวเอง
ใช่น้องฝ้ายก็บอกว่ายังยังไงก็ คือ อยู่ยังไงก็ได้ขอให้อย่างน้อยก็ต้องมีบ้านก่อนขอให้มีบ้าน พอมีบ้านมีรถเสร็จก็ไม่อยากได้อะไรแล้วทีนี้ก็เราก็
เนี่ย ก็
ถ้ามีเงินเราก็ต้องเก็บไว้ดูแลตัวเอง
ก็ค่อยก็ขอลุงเด่นตลอดอยู่ด้วยกันมาก็ขอก็คุยกับเขาตลอดว่าถ้าทำงานก็ขอบ้าน
ครับ ผมก็คิดเหมือนกันผมอายุจะเลขสี่แล้วไงเรายังไม่มีบ้านอยู่เนี่ยคือก็เป็นบ้านหลังแรกของเราตอนนั้นอายุจะเลขสี่แล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เราคุยกันไว้ก่อนเมื่อก่อนนี้ว่าอยากได้บ้านคุยกันตั้งแต่สเปคหกแสนเจ็ดแสน
ค่ะหลังแบบว่า
อยากได้เล็กๆน็อกดาวน์เจ็ดแสน
เอาอะไรก็ได้ขอให้เป็นบ้าน
อ่าพอไปเริ่มเจ็ดแสนมาก็ไปดูบ้านอีกเจ้าหนึ่งล้านสามไปดูล้านสามก็เล็กไปอีก คุยไปคุยกันมาคุยกันไปคุยกันมาก็อยากได้นั้นเพิ่มอยากได้นี่เพิ่มก็สุดท้ายมาก็ ก็ได้มาอย่างนี้ก็ถือว่า
ก็ก็ค่ะก็สะสมเงินเก็บหอมรอมริบมาก็
ครับอืม
ที่แรกก็จะทำตั้งแต่หลายปีแล้วหลังตั้งแต่หลังเจ็ดแสนแล้วนะ
อ่ะหลังเจ็ดแสนว่าจะทำเงินสดเจ็ดแสน
ก็ ค่ะ
พอจะทำเจ็ดแสนก็ดูเล็กไปอีก
ก็ก็คิดว่าอนาคตข้างหน้า
คือหลังเจ็ดแสนไม่เล็กหรอกแต่ว่า option นี้ได้มันก็อาจน้องฝ้ายก็ไม่อยากได้ผมอยากได้แบบ modern เล็กๆหมาแหงนฝ้ายก็บอกไม่เอาอีกเหมือนที่สวนอีกไม่เอาฝ้ายบอกไม่เอา
ไม่เอาเพราะว่าเราคิดถึงลูกไงคะว่าวันหนึ่งก็สมมติว่าเรามีลูกมีครอบครัวแล้วใช่ไหมคะเราคิดว่าถ้าหนึ่งวันหนึ่งเราก็ต้องได้มาต่อเติมทำนู่นทำนี่อยู่ดีเพราะว่าลูกเราก็ต้องมีครอบครัวมีอะไรเผื่อ
เออ อืม
เราเราคิดไปถึงอนาคตข้างหน้าด้วยแล้วก็เผื่อพ่อเผื่อแม่เผื่อญาติพี่น้องมาเที่ยวหาก็ไม่มีที่พักให้เขาอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม อ่าครับ
ก็เลยเอาแบบทีเดียวจบเลยก็คุยกับลุงเด่นว่า
ผมก็เป็นเป็นกว่าจะ กว่าจะไปหา บริษัทที่ทำหรือว่ากว่าไปหานี่ก็ใช้เวลานานโว้ย
เป็นปีเลยนะคะกว่าจะเจอ
ก็วิ่งไม่ใช่ว่ามันอยู่ดีไม่ใช่ว่าอยู่ดีจะเอาก็เอาเลยนะคือต้องไปตรวจสอบไปสืบสวนไป ดูหน้างานเขาก่อนตกลงกับบริษัทจริงต้องไปดูหน้างานเขาด้วยนะผมพาไปดูมาเพราะผมก็เห็นหลายคนบางทีทำบ้านเสร็จโดนผู้รับเหมาอะไรหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราก็ไปดูจนถึงที่ไปดูหน้างานเขาอีก
ก็ขอบคุณหลายๆบริษัทที่เขาก็ด
คีรับ
ทุกบริษัทแหละค่ะแต่ว่าเราเราเรา
ครับ
เราเองเราไปถูกชะตากับบริษัทนี้เพราะว่าหนึ่งน้องเขาออกแบบให้แบบ
อ่า
โอ้แบบ
แล้วแล้ว
ไม่ไม่คิดค่าออกแบบไม่อะไรเลยแล้วก็แบบเออแล้วก็เอาตรงนี้แหละเขาก็
อืม
เป็น
ครับ
เขาทำให้กับบริษัทหมู่บ้านอะไรหลายๆที่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืมมันก็ก็เลยว่าเอออย่างงั้นก็โอเคก็บรรยากาศข้างนอกก็ดีนะ นี่ก็บรรยากาศเดินเข้ามานี่เป็นประตูหน้าบ้านเดินเข้ามาก็จะเป็นอย่างนี้ครับจะเป็นห้อง
ก็จะโล่ง
ห้องรับแขกโล่งๆนะครับข้างหลังข้างหลังนั้นก็ entertain อยู่ข้างหลัง ก็ปิดประตูปิดอะไรก็ไม่มีเสียงนะ
ห้อง entertain อ๋อไม่มีค่ะก็
คือปิดกระจกอย่างนี้แล้วปิดประตูนี่อีกทีนะครับปิดประตูนี่อีกทีนะแล้วปิดนี่นะเปิดเพลงแบบ volume เต็มนะ ไม่ได้ยินเสียงมาข้างนอกครับคือไม่รบกวนชาวบ้าน
บ้านหลังนี้สิ่งสำคัญข้างบนเนี่ยจะไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
ผู้ใหญ่บ้านประกาศอะไรไม่ได้ยินเลยนะ
เสียง เสียงฝนเสียงฟ้าอะไรอย่างเงี้ยแทบจะไม่ได้ยิน
คือตอนคือความหมายคือหน้าบ้านเนี่ยเดี๋ยวมาดูนิดนึงหน้าบ้านเราเนี่ย เราอยู่ทาง ทางทิศนี้ครับคือมันจะแดดจะส่อง เดี๋ยวถ้าผมอยู่เอาเดินไปข้างนอกเนี่ยเพื่อนๆจะไหม แดดแดดจะส่องเนี่ยตรงเนี้ยทั้งวัน
ค่ะ ค่ะหลังจากเที่ยงไปคือถึงตกเย็นอ่ะตรงเนี้ย
หลังจากเที่ยงจนถึงเย็นเนี่ยแดดจะส่องอยู่หน้าบ้านเนี่ย ตลอด
ค่ะ
เราก็เลยคุยกับช่างให้เขาก่อผนังเบิ้ล
ค่ะสองชั้นอ่า
อ่าแผงหน้านะครับแผงข้างหน้าชั้นสองเนี่ยกับด้านข้างฝั่งเนี้ยกับด้านข้างฝั่งฝั่งเนี้ย จะก่อผนังเบิ้ล
ค่ะ
คือ แดดส่องแล้ว มัน
มันจะกันความร้อน
มันการความร้อนมันมีสองชั้นอะว่าไงมันสองชั้น
ก็มันก็อาจจะลดความร้อน
อ่า
เข้ามา
คือเมื่อก่อนที่เราไปเช่าอยู่บ้านเราตอนที่เราร้านถ่ายรูปอะ
ค่ะร้อน
กลางคืนถ้าขึ้นไปนี่
เหมือนเตาอบเลย
เหมือนเตาอบคือมันระบายความร้อนใส่เราแต่ว่าตอนนี้ที่เราชั้นทำชั้นสองห้องนอนเราเนี่ย
ค่ะ
ขึ้นไปก็ไม่ได้ร้อนไม่มีรู้สึกอะไร
ไม่ไม่ไม่รู้สึกเย็นเย็นธรรมดา
อากาศธรรมดาเปิดแอร์ปุ๊บก็เย็นเลย
ค่ะ
แต่ที่เราไปอยู่ที่เราไปเช่าเขาอยู่รอบก่อนเนี่ยมันเป็นผนังชั้นเดียวไง
ค่ะเป็นผนังเดียว
ขึ้นไปได้เหงื่อแตกพักๆอ่ะ
ค่ะกว่าแอร์จะทำงานปรับตัวได้ก็
อ่า
ใช้เวลานานด้วย
ครับผมก็เป็นคลิป อ่าอีกคลิปหนึ่งนะเป็นที่แรกครับที่ให้ได้เห็นอ่าบ้านครัวลุงเด่นว่าเป็นแบบไหนเนาะนะครับก็เป็นกำลังใจให้หลายๆท่านหลายๆคนที่กำลังจะทำบ้านใหม่นะครับอ่าก็สู้ๆด้วยกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ของเรานี่ก็ไม่ใช่ว่าเราจะพูดตรงๆเราก็ไม่ได้ว่าจะ หมดแต่ว่าเรา ส่วนต่อเติมเราออกออกคนเดียวก็ห้าหกแสนนะต่อต่อต่อเติมข้างบ้านข้างบนนั่นก็
น้องฝ้ายเชื่อว่าครอบครัวทุกคนก็มีความฝันเหมือนกันหมดนะคะเนาะ
ครับ
มีความฝันที่อยากมีบ้านมีรถมีอะไรแค่นี้มันก็สมบูรณ์แบบแล้วค่ะคำว่าครอบครัวนะคะ
ครับมีบ้านหลังเล็กหลังใหญ่ก็มีบ้านหลังเล็กหลังใหญ่บางทีหลังใหญ่แต่ว่า
ค่ะ หลังใหญ่ใช่
ทะเลาะกันทุกวันนี้ก็ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าจะดีนะ
ค่ะใช่
หลังเล็กแต่อบอุ่นกินข้าวพ่อแม่ลูกนี่ก็โอเคละ
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะสำหรับช่องครัวลุงเด่น Family นะครับก็ เอาเอามาให้เพื่อนได้เห็นมีคนทักมาหลายคนเป็นยังไงยังไงเนี่ยก็อธิบายให้ พาเที่ยวทั่วบ้านละ
อ่า อ่ามีมีบางคนก็ถามว่าทำไมลุงเด่นทำบ้านหลังใหญ่โตอะไรอย่างเงี้ยก็อย่างที่ลุงก็พูดตรงนี้นะคะอย่างที่เราอะเนาะคือทำครั้งเดียวแล้วให้มันจบเลยคือไม่ไม่ไม่อยากทำอะไรอีกแล้วอะไรเงี้ย
ครับ อ่าอ่า ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ถ้าต่างจังหวัดอย่างอยู่โซนบ้านเราเนี่ยมันไม่ได้แพงขนาดนั้นนะ
ค่ะค่าแรง
ถ้าเป็นอย่างกรุงเทพหลังฐานี้พี่ว่ามันก็แพงกว่านี้เยอะนะแพงกว่าเท่าตัวแต่ที่นี่มันก็ถูกกว่าเท่าตัว
ใช่ค่ะ ค่าแรงค่าวัดเอยเขาเรียกว่าอะไรช่างก็ไม่ไม่ค่าใช้จ่ายอะไร
ครับ นี่ ปูกระเบื้องเนี่ยตารางเมตรร้อยยี่สิบบาทเนี่ยบางคนบอกโอ้โหถ้าเป็นกรุงเทพตารางเมตรละสามร้อยมั้งนี่ครับปู
สองร้อยห้าสิบสามร้อยห้าสิบบางคน
อ่า อันนี้เราไม่ได้ไปต่อเขานะเขาบอกว่าร้อยยี่สิบแล้วก็จัดร้อยยี่สิบเลยก็จัดเลยครับอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ต่อ
ก็ทำก็ทำดีทำสวยได้นะ
ทำสวยทำระดับน้ำให้ด้วย
ค่าแรงนี่เจ็ดพันเองครับปูกระเบื้องทั้งหมดนี่เลยครับฝั่งนู้นแล้วก็ค่าต่อเติมเนี่ยต่อเติมนี่ เทปูนนี่เทปูนตรงนี้ทำหลังคาหลังบ้าน หมดไปหมื่นห้าเองค่าแรงนะครับซื้อของ ต่อเติมเพิ่มครั้งนี้ก็มาจะหมดสักประมาณสักเจ็ดแปดเก้าหมื่นเนี่ยเนาะ
ก็อยู่ประมาณเนี้ยค่ะเพราะว่าที่มันอาจจะด้วยด้วยค่าพัสดุมันขึ้นด้วยเนาะเหล็ก
ประมาณแปดแปดเก้าหมื่น ครับ เหล็กขึ้น
เหล็กมันขึ้น
เหล็กเคยซื้อตอนนั้นนะครับนี่นะสี่คูณสี่ตัวนี้นะผมเคยซื้อเก้าร้อยตอนนี้มัน
พันพัน
พันสี่มั้งครับมันขึ้นมันขึ้นเยอะ
พัน
เหล็กเมทัลชีทนี่ก็สองหมื่นเลยครับเนี้ยกับกับข้างบ้านอ่ะมันก็แพงหน่อย เอาไปแล้วครับยาวพอสมควรคลิปนี้พี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเราจะ
ค่ะ
ไปกินไปเที่ยวไปไหนก็รอติดตามชมนะกันนะครับ
ค่ะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะแล้วก็น้องฝ้ายขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ
ครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
ที่มีความฝันอ่าเหมือนกับน้องฝ้ายและลุงเด่นนะคะก็
ครับสิบปี
ค่ะ
ฝันมาสิบปี
สิบกว่าปีค่ะ
ฝันมาสิบกว่าปีนะครับไม่ใช่ฝันมา
ไม่ใช่ว่าปีก็ได้นะคะ
ปีแล้วได้นะ
ทุกอย่างก็ โอ้ ดันด้นชีวิตโอ้หลายอย่างค่ะทุกอย่างไม่ใช่ว่าเห็นอย่างนี้ก็ เหมือนกับอะไรนะก็
อ่า
ทำงานสุด
สิบกว่าปีครับ
สุดสุดสุดหัวใจสุดค่ะ
ทุกวันนี้ผมก็นอนผมก็ยังนอนตีหนึ่งเหมือนเดิม
ลุงเด่นนี่ตีหนึ่งตีสองทุกวันนะคะ
ไม่เคยได้นอนเห็นว่าอย่างนี้ผมก็ไม่เคยได้นอน
ค่ะ
สองทุ่มสามทุ่มเหมือนคนอื่นนะผมจะนอนตีหนึ่งตีสองทุกคนไม่ใช่ว่านั่งดูหนังดูเกมนะต้องทำงานตัดต่อทำเรื่องเพจทำเรื่อง YouTube ตัวเองไงนะครับก็
ของก้อยก็ทำ
ตีหนึ่งตีสองทุกวันครับ
ก้อยก็ทำงานของครอบครัว
แล้วไม่เคยได้ตื่นแปดโมงนะหกโมงกว่าทุกวันตื่นตีห้าหกโมงตีห้าหกโมงหกโมงกว่าเนี่ยนะครับก็
ค่ะ ทุกคนรับผิดชอบหน้าที่การงานของใครของมันหมดค่ะ
อ่าก็ ก็ก็นอนตีหนึ่งอ่ะไม่ไม่ใช่ว่านอนวันละสี่ชั่วโมงอ่ะมีมีทุกวันนี้ก็นอนวันละสี่ชั่วโมงไม่เคยนอนเกินวันละหกชั่วโมงเลย ไปแล้วครับสำหรับ อี พี นี้นะพูดกันยาวมากเลยเกือบครึ่งชั่วโมงเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับไปแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดี